ชื่อสมชัยครับ
คุณพี่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาอบรมการถ่ายภาพจากอาจารย์วรชาติครับ
คือก่อนหน้านี้ผมไม่มีความรู้เรื่องถ่ายภาพอะไรหรอกถ่ายภาพจากกล้องมือถือซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือเห็นยังไงก็ถ่ายไปอย่างนั้นไม่มีความรู้อะไรทั้งนั้นแต่พอมาเรียนครับเราก็ได้รู้เทคนิคในการที่จะถ่ายรูปให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจะเอาสิ่งที่เราเรียนรู้จากอาจารย์ที่ถ่ายทอดประสบการณ์และก็ความรู้ให้เราเนี่ยไปพัฒนาตัวเองในการถ่ายรูปให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋อครับ
นะครับ คิดว่าถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ครั้งต่อไปมีการไปถ่ายนอกสถานที่เราน่าจะได้ความรู้และประสบการณ์มากขึ้นที่ดีกว่านี้
วันนี้เวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
เวิร์กช็อปดีครับดีตรงที่ว่ามีนางแบบมาแล้วทำให้เราคิดในการที่ว่าเราจะต้องถ่ายรูปยังไงที่มันให้ออกมาดีออกมาตามที่อาจารย์ตั้งโจทย์มาให้
ครับขอบคุณครับ
ชื่อมิ้นท์ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ฝ้ายค่ะ
วันนี้คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาอบรมการถ่ายภาพจากอาจารย์วรชาติครับ
อ๋อสนุกแล้วก็ได้ความรู้เยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วพี่ครับ
เหมือนกันค่ะก็ ปกติไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วพอมาได้ฟังก็รู้สึกได้ความรู้เยอะ
ขอบคุณครับ